นะ
อืม
ว่าไปตามที่ว่านายว่าพึงพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่
นี่โทรศัพท์เอามาปรือนี่โอ้ใจโทรศัพท์อย่างดีเลยนะ
เอามาใช้ไว้โต
ใจ ไอโฟนเลยจัดว่าจริงโตเป็นไหมเลย
โอ้ โห โตเป็นกับโตเป็น
ก็ของเมียรักของเมียไหม
ไม่ต้องหลักเลยรุ่นนี้พี่ย้อยเอ้ย
โอ้โห
ใช้เป็นซื้อเป็นมีตังต้องซื้ออ่ะ
มีอะไรในร่างกายโทรศัพท์โทรบางเดียวโทรกลิ้งเลยถูราได้นายกถูราได้ลุงตู่นี่โทรบางเดียวเลยนะ
ตัวลุงโตเพื่อ
อ่า
โตเพื่อว่า
หลังโตทำเล่เลยว่าวันปลืมวันนี้ละนัดขายปิดงานก็ไม่ให้จัดเราจนมาแล้วก้องก็ไม่ให้ขายลำบากไปทีหลังเก็บไว้นะถึงได้โทรหาลุงตู่นะเดี๋ยวไปมีเบอร์โทรอะไรยังลุงตู่เบอร์ลุงตู่
ไม่มีที
เบอร์ลุงตู่นะ
ใช่ไม่มีที
เป็นนี่ตาเอาเป็นนี่วันหลังเรามีตุลาได้เราโทรกันเลย เราโทรตรงเลยไม่ต้องแต่ป้านใกล้โทรหานายกโทรหาลุงตู่เลย
เบอร์โทร เบอร์โทรอะไรอ่ะ
เอาเบอร์โทรจัดไปเลย
อือฮึ
จดได้ดีนะ
เนี่ยจดให้ดีแล้วเนี่ยก่อนแล้ว
จดได้ดี เอาจดเลย
อือฮึ
191
191อ่ะ
200คูณ200
200 200ใช่ไหมเลข
191 200คูณ200
คูณ200แล้วมันเป็นเบอร์ไหมอ่ะพี่ห้อยเนี่ย
เออฮันแหละเบื่อแล้วตู้ไปตาตีลังตู้ปั๊บแล้วก็มาทันทีเลย
เบอร์นายกเหรอ ก็มาทันทีนะ
เออก็มาทันทีเลย200คูณ191
มา
200คูณ200เสือเว้ย
ถือไว้เหรอ
เออเบอร์เว้ย
แล้วถ้าไม่ออกอ่ะ
เอาไม่รู้เลยถ้ามึงโทรไปปั๊บตำรวจมาทันทีเลย
มาหา
โทรเลยโทรได้
มาเอาตัวไปเหรอ
กัน191 200คูณ200โทรหาตำรวจกันได้มาเลย
โต ฮัลโหลลุงตู่อยู่ไหมอ่ะเนี่ยประชาชนเดือดร้อนจังแล้วเนี่ยตลาดก็ปิด ไม่ได้สนใจในนี้สนใจเรื่องแต่ที่ว่าเราจะ
นู่นมาเร็วมาเร็วกันตู้ 191หนูมาเร็วตำรวจมาเร็ว
ไม่มาที่อะไร ตำรวจมาไม่จับเรา
เออกันตู้ 191กันไหนมาเลย
เป็นประชากรที่ดีนะ
จัดร้อยจริงร้อยจริงว่าลานมันนี่รูปล่อจริงๆเลย ลานเปรี้ยวเลย นะ
ลานแพว
มีอะไรควักเรื่องโควิดนิดว่าเออปั่นปือมั่ง
เราก็ต้องเป็นตัวอย่างก่อนพอเราอยู่ในปอก็จะเล่นไล่คนเราต้องปิดก่อน ย้ายก็คอมเมนต์มาด่าเราว่า พี่พูดแล้วเราไม่ได้ใส่เดี๋ยวก็ว่าไม่ใส่กันนายหัวต้องใส่ก่อนนะ
อืม อ๋อตรงนี้ต้องใช้เมตรนะ
กับต้องใส่ก่อนกับ
อ๋อต้องใช้เมตรนี่เราแสดงเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างดีๆ
เป็นต้องเป็นตัวอย่างดีๆสักเล็กน้อยไม่มาก็
นะ อืม
ให้ตั้งคอมเมนต์ว่านี่นะเราใส่แล้วป้องกันแล้ว
โอ้มีเนื้อหาสาระกันหัวลานนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับออกนอกบ้านนะครับสวมแมสป้องกันโรคโควิดนะครับ
นะ ครับ
วันนี้เราส่งคนก็ต้องก็ลาไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวยังมีมันมีคติธรรมหนึ่งข้อที่ให้คิด
ยังมีอะไรเลย
ให้ไปใช้ปฏิบัติในครอบครัวนะ
ครับครับ
สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหานะครับทุกคนใช้
อืม
เป็นข้อปฏิบัติได้นะครับในครอบครัวตอนนี้
ครับครับครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ